ด่วนวันนี้จันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 ฝนตกฟ้าร้อง ลมกระโชกแรง ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้เป็นวันสุดท้ายอากาศแปรปรวนบริเวณทางประเทศไทย เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เข้าปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมฝ่ายตะวันออกและลมจากทางฝ่ายตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และทางอ่าวไทย เข้าปกคลุมทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกในขณะที่แนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณทางอ่าวไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ขอควรพึงระวังและควรปฏิบัติขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณทางประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสมในบางพื้นที่ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นได้ หรือว่าน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะท่านที่อาศัยตามพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะของอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ คาดการลักษณะอากาศโดยทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันนี้ถึง 22 ตุลาคม 2567 นะครับ ก็เป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ เนื่องจากแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านทางภาคใต้ตอนบนและทางภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถวทางเวียดนามตอนล่าง และทะเลอันดามันซึ่งมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวลงอ่าวเบงกอลต่อไป ประกอบกับกระแสของลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทางภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกจึงทำให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนทางอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว ให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมทางประเทศลาวแล้วตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้นะครับ ฉะนั้นลักษณะอากาศเช่นนี้ต้องจับตานะครับ การประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างเป็นทางการว่าจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวประมาณวันที่เท่าไหร่ แน่นอนว่าจากการมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงซึ่งเป็นอากาศหนักนะครับในช่วงแรกๆจะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง เพราะว่าจะเกิดการต้านกันของมวลอากาศทั้ง2มวลไม่ว่าจะเป็นอากาศหนักหรือว่าอากาศเบานะครับ และหลังจากนั้นจะทำให้ปริมาณของฝนจะค่อยๆลดลงตั้งแต่ประมาณช่วงวันที่ 22 ตุลาคมเป็นต้นไป และอากาศก็จะเริ่มค่อยๆเย็นตัวลงนั่นเองนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางยอดดอยและก็ยอดภูเรียกได้ว่าในช่วงนี้นะครับบริเวณทางภาคเหนือนะครับแล้วก็บริเวณทางอีสานตอนบนนะครับแถวทางจังหวัดเลยหรือไม่ก็แถวทางหนองบัวลำพูในบางพื้นที่มีฝนอ่อนๆนะครับกระเด็นไปแล้วก็มีมวลอากาศเย็นที่แผ่มาเรียกได้ว่าเป็นสภาวะของอากาศที่แปรปรวนแล้วก็เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ก็ขอแจ้งเตือนให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าสมัยนี้โรคภัยไข้เจ็บก็ค่อนข้างเยอะหลังจากนั้นต้องจับตานะครับตั้งแต่ประมาณวันที่ 23 ถึงช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคม 2567 นะครับสภาวะของอากาศในประเทศไทยปริมาณของฝนลดลงอากาศเริ่มเย็นตัวลงลมจากทางเหนือก็เริ่มพัดเข้ามาปกคลุมนะครับส่วนบริเวณทางภาคใต้นะครับยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องได้นะแล้วก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับในระดับปานกลางก็เรียกได้ว่ายังคงต้องเฝ้าติดตามนะครับระวังกันเป็นพิเศษนะครับหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าจากแบบจำลองมีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็อันหนึ่งนะครับในบริเวณทางทะเลจีนใต้นะจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่ก่อตัวและอาจจะนะครับและอาจจะพัฒนาตัวเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้แต่ทิศทางนะครับยังไม่ได้ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยณขณะนี้แต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่าแบบจำลองจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบางแบบจำลองนะครับอย่างเช่น ECM ให้ว่ามีโอกาสลงทะเลจีนใต้แต่จู่ๆนะครับในช่วงวันที่ 20 ที่ผ่านมาก็ให้ไปขึ้นไต้หวันแทนนะครับ GFS ก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมไม่ให้เข้านะครับไปขึ้นแถวไต้หวันก็เปลี่ยนเป็นให้ลงทะเลจีนใต้แต่ทั้ง2แบบจำลองนี้สิ่งที่ให้เหมือนกันก็คือเส้นทางยังไม่ได้ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่อย่างใดแต่สิ่งที่เราต้องจับตาก็คือเส้นทางจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะจะส่งผลต่อลักษณะอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมกับประเทศไทยต่อไปนั่นเองนะครับก็ต้องรอฟังข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างเป็นทางการนะครับคาดการฝนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าในแต่ละภาคนะครับทางภาคเหนือคาดการมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรและทางเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่บริเวณทางจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงคราม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีและทางประจวบคีรีขันธ์ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองและพังงา ทางกรุงเทพมหานครปริมณฑลคาดการฝนฟ้าคะนองช่วงนี้จะเยอะเป็นพิเศษนะครับร้อยละ 70 ของพื้นที่ จากนั้นเรามาอัปเดตข้อมูลจากแบบจำลองของ ECM กันนะครับในช่วงวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในวันนี้นะครับจะมีความกดอากาศต่ำนะครับด้วยกันจำนวน 2 ลูกก็คือลูกแรกอยู่ในบริเวณทางทะเลอันดามันก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ล่าสุดได้เคลื่อนตัวลงบริเวณทางอ่าวเบงกอลเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนลูกที่2ครับอยู่ทางมหาสมุทรแปซิฟิกนะเป็นความกดอากาศต่ำเมื่อช่วงก่อนหน้านี้และในวันนี้นะครับก็ได้พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันเป็นที่เรียบร้อยโดยคาดการณ์ว่าแนวโน้มค่อนข้างสูงนะครับที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุหมุนเขตร้อนต่อไปจากภาพที่แบบจำลองได้แสดงเป็นแอนิเมชันให้เรากำลังรับชมและรับฟังกันอยู่นี้ไม่ว่าจะเป็นความกดอากาศต่ำหรือพายุนะครับก็จะส่งผลทำให้แนวร่องมรสุมที่พัดผ่านทางภาคใต้นะครับก็จะเคลื่อนมาพัดผ่านบริเวณทางภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างและทางภาคตะวันออกซึ่งในช่วงนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีความเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมทางบริเวณสปป.ลาวแล้วส่งผลทำให้ทางประเทศไทยตอนบนเริ่มได้รับผลกระทบจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นบริเวณทางภาคเหนือตอนบนและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยอดดอยและยอดภูครับแต่สืบเนื่องจากกระแสของลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทางทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมอย่างประเทศไทยตอนบนบริเวณทางภาคกลางบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างซึ่งในขณะที่บริเวณทางทะเลอันดามันภาคใต้อ่าวไทยและทางภาคตะวันออกถูกอิทธิพลของมรสุมเข้าปกคลุมครับซึ่งจากภาพในเรื่องของฝนฟ้าตามแบบจำลองได้อัปเดตนะครับก็มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนตั้งแต่เล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและทางภาคตะวันออกซึ่งในขณะที่ทางภาคใต้ก็จะมีฝนได้แค่ทางภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางเท่านั้นจากนั้นเรามาอัปเดตเรดาร์ตรวจจับปริมาณของฝนตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวานที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้ามืดของวันนี้ 21 ตุลาคมนะครับก็มีการกระจายตัวของฝนบริเวณทางภาคเหนือโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกนะครับส่วนใหญ่แถวตั้งแต่ทางจังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางบริเวณจังหวัดตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและทางเพชรบูรณ์สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเอาที่จังหวัดเน้นๆก่อนนะครับจังหวัดเน้นๆก็คือแถวทางชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และก็ทางสุรินทร์ปริมาณของฝนที่ตกเล็กน้อยมาไวแล้วก็ไปไวนะครับคือทางจังหวัดเลยทางหนองบัวลำพูหนองคาย ทางอุดรธานีนะครับทางมหาสารคาม แถวนครพนมนะครับทางสกลนคร กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับทางยโสธรอำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับเป็นปริมาณของฝนเรียกได้ว่าชักๆนะครับมาไวแล้วก็ไปไวตกไม่พอดินเปียก แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ก็น่าโมโหเหมือนกันนะครับเป็นฝนที่พอไล่ลูกค้าได้เหมือนกัน จากนั้นมาดูฝนทางภาคกลางนะครับในช่วงประมาณบ่ายๆถึงเย็นๆก็จะเน้นทางตอนบนถึงทางด้านตะวันออกของทางภาคกลางตั้งแต่ทางนครสวรรค์ทางชัยนาทนะครับลพบุรีทางสระบุรี ทางพระนครศรีอยุธยาอ่างทอง แล้วก็สิงห์บุรีนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นปริมาณของฝนตกนะครับแล้วก็ฝนตกสะสม พอตกตั้งแต่ประมาณช่วงเย็นไปหาช่วงหัวค่ำนะครับก็ยังคงเน้นอยู่ในพื้นที่เดิมๆแหละเพิ่มเติมมาก็คือทางภาคกลางช่วงตอนล่างทางด้านรับมรสุม เช่นบริเวณทางจังหวัดกาญจนบุรีทางสุพรรณนะครับทางราชบุรีนะครับสำหรับทางโซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลช่วงนี้ปริมาณของฝนเริ่มค่อนข้างน้อยลงนะครับแต่ยังคงมีการกระจายตัวเป็นฝนตกฉากๆเกิดขึ้นในบางช่วงเวลาได้ ภาคตะวันออกช่วงนี้ยังคงเจอฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับจากเรดาร์ดาวเทียมปริมาณของฝนที่ตกมานะครับส่วนใหญ่ก็แถวนครนายกนะครับทางปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดมาดูการกระจายตัวของฝนทางภาคใต้กันบ้างนะครับเป็นสัญญาณถึงว่าปริมาณของฝนเริ่มลดลงนะครับเหลือเพียงแค่ปริมาณของฝนเล็กน้อยที่กระจายตัวปกคลุมทางภาคใต้และสัญญาณก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณทางจังหวัดเพชรบุรีทางประจวบชุมพรนะครับทางระนอง ตามโซนสุราษฎร์ธานีนะครับทางพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุงนะครับแถวทางสตูลปริมาณของฝนค่อนข้างน้อยแล้วก็จะไปชุกแบบว่าเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยกระจายตัวอีกทีก็คือตั้งแต่ทางสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสแต่สัญญาณฝนเริ่มอ่อนลงนะครับเนื่องจากว่ามรสุมเริ่มอ่อนกำลังลงที่ปกคลุมทางทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็ทางอ่าวไทยเนื่องจากว่าความกดอากาศต่ำนะครับที่พัดผ่านทางภาคใต้ตอนบนนะครับแล้วไปลงทะเลอันดามันนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้ 21 ตุลาคมก็ได้เคลื่อนตัวจากทางทะเลอันดามันตอนบนลงอ่าวเบงกอลเป็นที่เรียบร้อยจากข้อมูลของต่างประเทศหลายๆสำนักหลายๆที่นะครับก็คาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้นะครับจะพัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็มีแนวโน้มค่อนข้างสูงที่อาจจะพัฒนาตัวเป็นพายุไซโคลนต่อไปแต่ถึงแม้ว่าข้อมูลจะให้ว่ามีโอกาสพัฒนาตัวเป็นพายุไซโคลนแต่เนื่องจากว่าฉีกตัวออกห่างจากประเทศไทยไปค่อนข้างไกลนะครับก็จะส่งผลกระทบกับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยเพียงแค่ทางอ้อมหรือว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้หากว่าแอดมินได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าแบบจำลองมีการอัปเดตใหม่นะครับกรมอุตุนิยมวิทยามีข้อมูลเพิ่มเติมเช่นไร แอดมินจะนำข้อมูลและข่าวสารมาแจ้งเตือนและก็อัปเดตให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมและรับฟังกันในคลิปถัดๆไปนะครับ หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ